สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องอัดไทยนะครับวันนี้มาพบมาเจอกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนอีกเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบที่ลึกหรือเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับหรือธนบัตรนะครับก็จะได้นำนะครับข้อมูลต่างๆนั้นมาฝากไว้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับก่อนเก็บสะสมนะครับเราก็ต้องมีข้อมูลกันก่อนนะครับถึงจะดีนะครับเราก็ต้องรู้ที่ไปที่มาของเหรียญก่อนนะครับว่าแต่ละเหรียญแต่ละแบงค์นั้นมีความเป็นมาอย่างไงมีจำนวนผลิตมากน้อยขนาดไหนนะครับ ทางช่องอัดไทยนั้นก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้มาฝากไว้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับ วันนี้นะครับก็จะได้นำเหรียญนะครับ ชนิดราคาสิบบาทโลหะสองสีนะครับมาฝากไว้กับพี่ๆเพื่อนทุกคนอีกเช่นเคยนะครับรู้ไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับก่อนการเก็บสะสมเหรียญนะครับ มาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพูดถึงเหรียญสิบบาทนั้นมีอยู่สองลักษณะนะครับ รุ่นแรกที่ออกมาใช้ตั้งแต่ปีสามหนึ่งนั้นจะเป็นแบบ พระเศียร เล็กนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ เริ่มเข้าสู่ระบบเมื่อปีสามหนึ่งนะครับ กับเหรียญแบบ พระเศียรเล็กอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับมีสามหนึ่งนั้นจะเข้าสู่ระบบเป็นปีแรกนะครับ แต่ว่าเหรียญปีสามหนึ่งนั้นก็ถือว่ามีราคานะครับณปัจจุบันนี้ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับแบบอยู่ในซองนะครับ หรืออยู่ในแพ็กเกจนั้นมีราคาสูงเลยทีเดียวนะครับหลักพันขึ้นนะครับสำหรับปีสามหนึ่งแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาดู ปีที่ว่าอาจจะบอกว่า คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงกันนะครับแต่ก็ถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับถ้าเป็นเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้ไม่มีการผลิตเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับกับเหรียญหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมีแต่เหรียญแบบใหม่ก็คือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบขึ้นมาแทนแล้วนะครับนับวันก็จะหมดไปจากในระบบนะครับเหรียญทุกเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าบอกได้เลยว่าน่าเก็บสะสมทุกเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาเท่าไหร่นะครับเก็บไว้เถอะครับเก็บสะสมไว้เผื่อลูกเผื่อหลานเราในอนาคตข้างหน้านะครับเก็บเงินนั้น ยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับมีแต่จะเป็นกำไรไปข้างหน้านะครับถ้าเหรียญหมดไปจากระบบจริงๆนั้นทุกเหรียญนั้นมีราคาสูงขึ้นแน่นอนนะครับพูดถึงเหรียญนะครับถ้าเหรียญสิบบาทอย่างที่บอกนะครับเป็นแบบพระเศียรเล็กนี้เข้าสู่ระบบปีแรกก็คือปีสามหนึ่งนะครับต่อมาจนถึงปีห้าหนึ่งนะครับก็ได้มีการผลิตเป็นแบบพระเศียรใหญ่ขึ้นมาก็คือแบบนี้นะครับแบบพระเศียรใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้พี่ๆเพื่อนได้เห็นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับนี่นะครับปีห้าหนึ่งนั้นจะมีแบบพระเศียรใหญ่อย่างนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญปีห้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับแต่ด้านหน้าด้านหลังนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับด้านหน้าเขาเป็นรูปพ่อหลวงแต่พระเศียรใหญ่นะครับแต่ด้านหลังก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณเหมือนเดิมนะครับอ่าครับอ่า เป็นรูปนะครับนะก็จะเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณแต่ว่าด้านหน้านั้นเปลี่ยนไปก็คือเป็นแบบพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับ ขนาดเหรียญก็อยู่เท่าเดิมนะครับอยู่ที่ขนาด ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักก็อยู่เท่าเดิมนะครับ แปดจุดห้า กรัมเช่นเดิมนะครับ ด้านขอบก็จะเป็นนิกเกิลด้านในก็จะเป็นทองเหลืองนะครับอย่างนี้นะครับ ขอบก็จะเป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีอักษรเบลนะครับเนี่ยครับที่เป็นจุดอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับคนตาบอดนะครับที่เขาจะได้สัมผัสรู้นะครับ นี่นะครับคำว่าประเทศไทยแล้วก็อักษรเบลนี่ก็พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าปีห้าหนึ่งนั้นมีอยู่สองแบบอย่างที่เคยออกคลิปไปแล้วนะครับ และปีที่จะมาพูดถึงนั้นก็ถือว่าเป็นปีลึกๆอีกเช่นกันนะครับปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าเก็บสะสมเช่นกันนะครับนั่นก็คือสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะครับนี่นะครับถือว่าเป็นปีที่ว่าหลายคนอาจจะไม่พูดถึงกันเลยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับกับเหรียญหมุนเวียนนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าแบบสิบบาทโลหะสองสีนะครับ ปี สี่ห้านั้นจำนวนการผลิต จะมีอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้าน อ่าหกสิบเอ็ดล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับกับปีสี่ห้านี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่น่าสะสมนะครับณปัจจุบันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับ ไม่มีการผลิตเพิ่มก็ถือว่าเหรียญปีสี่ห้านี้ก็คงจะเหลือไม่มากหรอกครับ เหรียญในระบบไม่มากเพราะว่าระบบก็คือเหรียญเก่าก็จะเก็บคืนนั่นเองนะครับพบเจอเก็บไม่ได้ครับสะสมไม่ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับกับเหรียญชนิดสิบบาทโลหะสองสีของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับและต่อมาก็จะเป็นเหรียญ ปีสี่หกนะครับนี่ครับไล่กันมาเลยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีปีสี่หกนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่น่าสะสมเช่นกันนะครับผ่านการใช้งานมันก็หลายปีไล่เรียงกันมาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมพบเจอก็เก็บไว้ได้นะครับไม่เก็บมากก็ได้นะครับอย่างละเหรียญสองเหรียญนะครับปีละเหรียญสองเหรียญหรือใครพบเจอมากก็อยากเก็บมากก็ได้นะครับถือว่าไม่เสียหายนะครับการออมเงินถือว่าเป็นการออมทรัพย์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ว่านับวันนานไปอาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นกว่าหน้าเหรียญก็ได้นะครับเหรียญหมดไปจากระบบละ นั้นราคาแพงขึ้นแน่นอนครับปีสี่หกนี้จำนวนการผลิต ของเหรียญสิบบาทโลหะสองสีนั้นจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญนะครับณปัจจุบันนี้ไม่เหลือเท่าเดิมอย่างที่บอกแน่นอนนะครับเหลือก็คงไม่เยอะแล้วนะครับนับวันก็จะดูดกลับคืนสู่ระบบเพื่อผลิตเป็นเหรียญใหม่นะครับเก็บไปเลยนะครับพบเจอนะครับถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าสะสมกับชนิดราคาสิบบาทครับ เหรียญหมดไปจากระบบเมื่อไหร่ ราคาแพงขึ้นมาแน่นอนนะครับแล้วก็ปีต่อมานะครับ ก็จะเป็นปีพศ และต่อมานะครับก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับมาดูกันนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้จำนวนการผลิตนะครับจะอยู่ที่ หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ อย่างที่บอกนะครับณปัจจุบันนี้หลายปีผ่านมาแล้วรับรองไม่เหลือเท่าเดิมแน่นอนนะครับจำนวนการผลิต ว่าหกสิบกว่าล้านก็ยังจะไม่เหลือถึงหกสิบกว่าล้านแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการเก็บคืนแล้วก็ ใหม่ก็ จะเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบแล้วนะครับเก็บคืนไปนะครับแล้วก็ไม่มีการผลิตเพิ่มนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญหมุนเวียนนั้นก็ถือว่า จะยิ่งลดน้อยถอยลงนะครับสำหรับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าพบเจอเก็บได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนนะครับแต่นำมาให้ชมนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีสามพศนี้นะครับพบเจอนั้นเก็บไว้เลยนะครับ ถึงเก็บไม่ได้มากอะอย่างละเหรียญสองเหรียญก็ยังดีนะครับสะสมไว้เถอะครับเหรียญยังไงก็ถือว่าเก็บสะสมไว้ถือว่าเป็นการออมนะครับเผื่ออนาคตข้างหน้านั้นอาจจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับแต่ผมรับรองว่าอนาคตข้างหน้านั้นสูงขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเหรียญหมดไปจากระบบยังไงก็มีค่านะครับในวันข้างหน้านะครับ ฝากไว้นะครับกับวันนี้นะครับกับเหรียญชนิดราคาสิบบาทโลหะ สองสีนะครับสามพศครับเดี๋ยวมาดูราคาประเมินกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกราคาประเมินนะครับราคาประเมินนั้นจะอ้างอิงจากหนังสือกระสาบครับเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับราคาประเมินนะครับ อย่างปี สี่ห้านี้นะครับ ปีสี่ห้านี้ราคาประเมินอ้างอิงตามหนังสือเขานะครับ ปีสี่ห้านี้นะครับราคาประเมินจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญที่เก็บไว้ในถุงในหลอดนะครับที่เอามาจากธนาคารแล้วไม่ได้เอาออกมาใช้เลยนะครับแล้วก็จะขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับว่าเป็นเป็นรอยกันหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับถือว่าเป็น ราคาที่สูงอยู่พอสมควรถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าการลงซื้อขายทางออนไลน์นั้นมีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าการซื้อขายทั่วไปก็ยังไม่มีราคานะครับถ้าเป็นเหรียญเก่าๆอย่างนี้นะครับ ยังไม่มีการซื้อขายกันครับนั่นก็คือราคาประเมินที่ว่าอยู่ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับนะอย่างปีสี่หกต่อมาเป็นปีสี่หกนี้นะครับราคาประเมินนะครับปีสี่หกนะครับราคาประเมินจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับปีสี่หกนี้นะครับแต่เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับที่ผมบอกไว้เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับแต่ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี้ก็ยังไม่มีราคาซื้อขายกันนะครับนะก็ถือว่ามีราคาก็เป็นพวกเหรียญ ยู เอ็น ซี อะไรประมาณนั้นนะครับที่อยู่ในหลอดหรืออยู่ในถุงที่ยังไม่นำออกมาใช้นั่นแหละครับถึงจะมีราคานะครับ ราคาเหรียญเก่าๆนี้ก็ยังไม่มีการซื้อขายกันนะครับ แล้วก็อีกปีก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้ก็ ราคาที่เขาประเมินไว้อ้างอิงตามหนังสือก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับนั่นคือราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ยังไม่มีการซื้อขายนะครับ และมาดูอีกแบบหนึ่งนะครับบอกไว้เลยในคลิปนี้นะครับ เหรียญที่จะมีราคานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญ error coin หรือเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับถ้าเป็นเหรียญสิบบาทอย่างนี้ถ้าเป็นเหรียญไส้แตกไส้ไหลนะครับอย่างที่เขาบอกนะครับสีเหลือง เข้ามากินสีขาวนะครับหรือสีขาวเข้าไปกินสีเหลืองอย่างนี้ถือว่าเป็นเหรียญไส้แตกนั้นมีราคานะครับมีราคาที่สูงอยู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับเหรียญด้านหน้าด้านหลังนะครับ ขึ้นสลับกันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนั้นด้านหน้าด้านหลังจะสลับกันอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนั้นถ้าด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ขึ้นทางเดียวกันนะครับอ่าเดี๋ยวให้ชมนะครับทำยังไงนะครับ นี่นะครับถ้าด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ด้านหลัง ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ เหมือนกับเหรียญนี้นะครับ ถ้าเราพลิกดูนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ขึ้นตรงกันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีราคาที่สูงนะครับ แต่ว่าถ้าด้านหน้ากับด้านหลัง ขึ้นขวางขึ้นเฉียงอย่างนี้ก็มีราคาเช่นกันนะครับ แต่ราคาจะถูกกว่าที่เป็นเหรียญตรงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่นำมาฝากกันนะครับ ตรวจดูดีๆก่อนใช้นะครับเหรียญกระสาบนะครับเผื่ออาจเจอเหรียญที่ผิดปกติหรือเหรียญ ที่ผลิตน้อยหายากนะครับ ก็สามารถที่ว่านำมาขายแล้วก็มีราคาสูงขึ้นกว่าหน้าเหรียญนั่นแหละครับสำหรับเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนลองตรวจสอบดูดีๆก่อนใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากกันไว้นะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม